เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศฟินๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เป็นหลังริมด้วยแปลงนี้ไม่ติดใครครับตอนนี้ไม่ติดใครด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตวิวภูเขาครับ รอบนอกครับเป็นต้นไม้ ร่มรื่นเงียบสงบเป็นส่วนตัว ในพื้นที่บ้านยังมีที่เหลือๆไว้ปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวจัดสวนหย่อมกันได้ครับมีโรงจอดรถแล้ว บ้านสภาพดีสะอาด พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับบรรยากาศดี เงียบสงบนะครับไม่แออัดไม่วุ่นวายแต่ก็มีเพื่อนบ้านครับอยู่ไกลๆกันครับ วิวภูเขาสวยๆตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับน้ำประปาพร้อมแล้วไฟฟ้าพร้อมแล้ว ภายในมี2ห้องนอน1ห้องน้ำสะอาดสะอ้านครับพื้นกระเบื้องแกรนิโต้ตีฝ้าหลุมให้ด้วยตกแต่งอย่างดีครับเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็มีให้ครบ เอกสารสิทธิ์เป็นนส.4 จโฉนดคุดแดงครับ พื้นที่ 73 ตารางวาพร้อมกับบ้าน1หลัง ขายเพียง 1,200,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดิน 73 ตารางวา สวยสะอาดพร้อมอยู่ตามนี้เลยพิกัดที่ดินอยู่ตำบลคลองปูนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อนได้นะครับ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ